นะโมพุทธายะ พุทโธกัมมัฏฐาโมกัมมจุติสัมพุทโธ นะโมพุทธายะมาตาปิตุ อุปัฏฐานัง เอตัมมังคะละมุตตมัง ธรรมะสวัสดีครับกัลยาณมิตรที่เคารพทุกท่านครับ มาพบกับโหราศาสตร์ไทย วันนี้เป็น EP ที่ 26 แล้วครับ วันนี้ชื่อเรื่องคือ ดวงราชาโชคครับ ดวงราชาโชค ดาวเคราะห์ที่เป็นราชาโชค หมายความว่า โชคของพระราชา โชค หมายถึงคราวดี คราวร้าย หรือความพร้อง คราวประจวบก็ได้ ราชาโชคแปลว่า คราวดีคราวร้ายอย่างใหญ่ ดวงดาวราชาโชคนี้ จึงคล้ายกับ ดวงดาวอุจจาวิราช แต่ส่งผลไปในทางนิยม หรือเป็นเสน่ห์ดึงดูด สืบเนื่อง จากดาวเกษตรและดวงอื่นๆ ดาวเคราะห์ ดวงราชาโชค เป็น เคราะห์ที่มีคุณสมบัติอย่างแน่นอนที่สุด ไม่ยกเว้น ตำแหน่งที่ดาวเคราะห์นั้นๆ เข้าครองเรือนภพใดๆ ถ้าหากดาวเคราะห์ราชาโชคได้ครองตำแหน่ง ในเรือนกัมมะแก่ลักษณ์ด้วยแล้ว จะต้องประเสริฐเลิศคนอย่างใดอย่างหนึ่งแน่นอน อิทธิพลของดาวเคราะห์ที่เป็นราชาโชค มีต่างๆกันดังนี้คือ 1. อาทิตย์ เป็นราชาโชคในราศีมิถุน มีอานุภาพเป็นที่รักของปวงชน มีความนิยมในทางราชการ 2. จันทร์เป็นราชาโชคในราศีกัน มีความนิยมต่อผู้ใหญ่ทั่วไป คู่ครองเป็นผู้มีวาสนา หมายถึงพระนางเจ้าเป็นผู้อุปถัมภ์ 3. อังคารเป็นราชาโชค ในราศีพฤษภ มีความนิยมต่อผู้มียศถาบรรดาศักดิ์ มีมิตรสหายเป็นที่พึ่ง 4. พุธเป็นราชาโชคในราศีสิงห์ มี ความนิยมต่อนักประพันธ์และทางธรรม มีสติปัญญาดี เจรจามีศิลปะ 5. ดาวพฤหัสเป็นราชาโชค ในราศีเมษ มีความนิยมต่อนักปราชญ์ และ ครูบาอาจารย์ ผู้ทรงศีลจะเมตตารักใคร่ และจะเป็นผู้มีความสุขมาก 6. ศุกร์ เป็นราชาโชค ในราศีกรกฎ เป็นที่นิยมต่อประชาชน ทำราชการเจริญจะมีทรัพย์สมบัติด้วย 7. เสาร์ เป็นราชาโชคในราศีพิจิก เป็นที่นิยมทางการงาน ราชการสูงเด่น มีอายุยืนนาน และ 8. ราหู เป็นราชาโชคในราศีตุล เป็นที่นิยมของพวกโจร และพวกนักเลง มีบริวาร มากอาจเป็นเศรษฐี จงรักภักดีเทิดทูน สถาบันพระมหากษัตริย์ไว้เหนือเกล้า เหนือกระหม่อม กราบขอบพระคุณ ทุกท่านที่เข้ามาเยี่ยมชมและศึกษา ธรรมะสวัสดีครับ